สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารสวนชวนคิดวันนี้นำข้อคิดประใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพวันนี้เป็นวันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดช่วงนี้ ฟ้าฝนโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงปลายเดือนสิงหานี่ฝนตกติดต่อกันมาหลายวันขณะนี้ก็ยังตกโปรยโปรยอยู่เสียงกบเขียดถึงอ่างร้องระงมไปหมด เอาละ สารที่อยากจะเรียนฝากท่านในวันนี้นั้นจะว่าโดยเรื่องของ ประโยชน์และสรรพคุณของฟักข้าว ทำไมจึงเอาประโยชน์และก็สรรพคุณของฟักข้าวมาฝากท่านครับเนื่องจากว่า ฟักข้าวตอนนี้มันเยอะแยะไปหมดนะ <laughs> มันเป็นพืชที่ปลูกง่ายแล้วก็เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ตามรั้วตาม ข้างสวนนี่ เต็มไปหมดเลยนะ <laughs> มันขึ้นอย่างงอกงามนะครับ ยิ่งหน้าฝนนี่ มัน ออกยอดนี่อย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากมียอดออกมาอย่างต่อเนื่องยิ่งเด็ดยิ่ง ต่อยอดออกเยอะ แล้วก็หมากผลก็เริ่มออกค่อนข้างเยอะด้วยในช่วงนี้ ที่นี้อยากจะนำประโยชน์และสรรพคุณของฟักข้าวเอามาเรียนฝากท่านที่เคารพ ได้ข้อมูลจากนี่แหละ <laughs> ตำรายาไทยหรือว่าความรู้เกี่ยวกับ เอกสารหมอ ชาวบ้านพวกนี้นะครับนะใครอยากจะรู้เพิ่มเติมจากที่กับผมนำมาฝากก็ไปคลิกดูจาก Google ได้นะครับเอาละมาพูดถึงประโยชน์ต่างๆของ ฟักข้าวซะหน่อยนะครับเริ่มด้วยใบของมันนะครับ ใบของฟักข้าวนี่ สามารถทำเป็น ยาเขียว <laughs> ทำเป็นยาเขียวใช้แก้ถอนพิษนะครับแล้วก็ เอามาตำพอกแก้ปวดหลังก็ได้ด้วยนะครับอันนี้ส่วนของใบ ไปดูส่วนของยอดบ้าง นี่นี้พูดแล้วว่ายอดของฟักข้าวนี่มันโอ้โหมันยิ่งเด็ดมันยิ่งออกอย่างรวดเร็วนะครับนะ ยอดของฟักข้าวนี่ มีสารชนิดหนึ่งที่เรียกกันว่าสารเบต้าแคโรทีนนะสารเบต้าแคโรทีน สารชนิดนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระมีปริมาณสูงด้วยนะมีปริมาณสูงนะครับนี่สารนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายมากทีเดียวนะครับนี่ ไปดูเมล็ดของฟักข้าวบ้างเมล็ดของฟักข้าวนี่ สามารถใช้ เป็นยาบำรุงปอดนะครับเป็นยาบำรุงปอดได้นะครับแล้วก็ แก้ท่อน้ำดีอุดตันนอกจากนั้นยังใช้แก้วัณโรคได้ด้วยอันนี้ส่วนที่เป็นเมล็ดของฟักข้าวนะครับ ไปดูส่วนสุดท้ายของฟักข้าวที่อยากจะนำมาเรียนฝากก็คือส่วนของรากของฟักข้าว รากของฟักข้าวนี่สามารถที่จะเอามาต้มดื่มนะเอามาต้มดื่มได้ด้วยนะครับนอกนั้นอาจจะเอาไปตากแห้งนะครับ มันเป็นสารที่จะช่วยในการขับเสมหะ ช่วยในการดับพิษไข้ ช่วยลดการปวดตามข้อแล้วสุดท้ายยังใช้ในการถอนพิษไข้ได้ด้วย นี่คือส่วนของรากนอกจากนั้นแล้ว รากของฟักข้าวนี่ ถ้าเราเอามาแช่น้ำนะเอามาแช่น้ำเอารากมันมาแช่น้ำ นะเพื่อที่จะให้ สารน้ำยาจากรากมันออกมาผสมกับน้ำนะครับเสร็จแล้วก็เอาน้ำของ ที่แช่รากฟักข้าวนี่เอามาสระผมนะเอามาสระผมจะช่วยแก้ผมร่วงได้ด้วยนะนะช่วยแก้ผมร่วงด้วยก็ ที่สำคัญคือมันสามารถที่จะฆ่าเหาได้ด้วยถ้าหากว่ามันมีเหาบน ศีรษะนะครับนี่เป็นส่วนประโยชน์ของรากของฟักข้าวนะครับ ทีนี้ส่วนสำคัญที่อยากจะเรียนฝากของท่านที่เคารพก็คือการนำเอา ฟักข้าวที่สุกแล้วเนี่ยเนี่ยจะเห็นเนี่ยถ้าเห็นใช่ไหม <laughs> นี่มันกำลังสุกช่วงนี้นะครับนะ เราเอาฟักข้าวที่สุกแล้วนะครับ สีสวยสดงดงามมากทีเดียวนะครับ เอามาทำอะไรเอามาทำน้ำฟักข้าวเอามาทำน้ำฟักข้าวนะครับนี่ประโยชน์ของมันนี่ก็ ไม่เบาเหมือนกันประโยชน์ของน้ำฟักข้าวนี่นะครับดื่มแล้วนี่สามารถที่จะ เสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายนี่มันเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรงต้านทานโรคได้ดีนะครับนี่ นี่เป็นส่วนสำคัญที่ ประโยชน์จากน้ำฟักข้าวนะครับ สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่ง จากการดื่มน้ำฟักข้าวเนี่ยครับ มันจะช่วยลดความเสี่ยง ช่วยลดความเสี่ยงนะฟังให้ดีๆนะนี่น้ำฟักข้าวนี่เดี๋ยวจะทำให้ดู น้ำฟักข้าวเนี่ยมาดื่ม จะช่วยลดความเสี่ยง เสี่ยงจากอะไรลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจนะลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ ลดความเสี่ยงจากการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก นะลดความเสี่ยงจากการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปอด มะเร็งกระเพาะอาหาร อันนี้มันสามารถที่จะช่วยลดปัญหาจากโรคเหล่านี้ได้นะครับนี่ถือว่าเป็นประโยชน์ค่อนข้างสูงมากทีเดียว เอาละทีนี้ไปดูวิธีการ ทำน้ำฟักข้าวบ้างท่านที่เคารพครับ น้ำฟักข้าวนี่ นี่เสียดายไม่ได้บันทึกภาพให้ดูอย่างตั้งแต่ต้นจนจบนะเนื่องจากว่ามันจะเป็นคลิปที่ยาวเกินไปนะครับ เอาเอาสั้นๆก็แล้วกันนะเกี่ยวกับการทำน้ำฟักข้าวอันดับแรกเราก็เอาฟักข้าวสุกนี่นะมานะครับนี่ที่จะทำให้ท่านดูนี่ทำฟักข้าวสุกมาสองลูกนะ ทำมาสุทำมาสองลูกนำมาเสร็จแล้วก็เอามาผ่า ผ่าออกจะเห็นเนื้อในมันโอ้โหสวยงามมากเลยเดียวเนื้อในของฟักข้าวที่สุกแล้วนะครับนะ นี่นี่วันนี้เอามาทำสองลูกนะครับนะ เอาน้ำฟักเอาฟักข้าวมาผ่าออกเสร็จแล้วก็เอา ช้อนมา ขูดเนื้อเยื่อด้านในออกนะครับขูดเนื้อเยื่อด้านในออกนะ ขูดเนื้อเยื่อออกเสร็จปุ๊บเราก็จะแยกเนื้อเยื่อส่วนหนึ่ง ออกไว้ต่างหากนะอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเมล็ด ท่านจะเห็นว่าเมล็ดมันนี่ก็โอ้โหสวยงามมากทีเดียวนะครับเอาเมล็ดมันมา เข้าตะตะแกรงที่จะกรองให้มันร่อนออกมา <laughs> ให้มันเหลือแต่เมล็ดเพียวๆนะครับเมล็ดเพียวๆนี่มันจะเป็นเมล็ดสีดำๆอย่างนี้แหละครับนะ แล้วเมล็ดนี่สามารถที่จะเอาไปขยายพันธุ์ได้อย่างดีทีเดียวงอกได้อย่างรวดเร็วนะครับนี่เมล็ดนี่ถ้าใครอยากจะเอาไปขยายพันธุ์นี่ก็ขยายด้วยเมล็ดนี่นะครับนะ นี่หลังจากที่เรามา เอาเนื้อเยื่อออกจากเมล็ดเสร็จแล้วนะครับ ได้พอสมควรเสร็จแล้วนะ จากนั้นเราก็ จะเอาไป เอาไปกรองเอาไปกรองเอาไปกรองเอาไป เข้ากับ เครื่องปั่นผลไม้ <laughs> เพื่อจะให้มันละเอียดนะครับแล้วก็ไปกรองอีกทีหนึ่งนะครับ กรองได้อย่างดีเสร็จแล้วปุ๊บจากนั้นเราก็เอาไปใส่ เอาไปใส่หม้อที่สำหรับที่จะ ต้มนะครับเอาไปใส่หม้อสำหรับที่จะต้มสุกนะครับ นะในหม้อของน้ำ ฟักข้าวนี่เราก็ใส่น้ำตาลเข้าไปด้วยนะ <laughs> นี่ ใส่น้ำตาลเข้าไป ใส่น้ำมะนาวเข้าไป นะเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมเข้าไปด้วยก็เพิ่มเติมใบเตยเข้าไปด้วยนะครับนี่บางตำราบอกว่าให้ใส่เกลือป่นเข้าไปบ้างนิดหน่อยด้วยนะครับนะทบทวนอีกทีหนึ่งนะ ใน น้ำฟักข้าวนี่เรามีน้ำฟักข้าว นี่ถ้าตามสัดส่วนของตำราเขาจะบอกไว้ว่า ใส่น้ำนี่ นะถ้าหากว่าฟักข้าวหนึ่งกิโล นะน้ำก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะน้ำตาลทรายอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นะมะนาวอีกประมาณสามช้อน นะครับ อันนี้เป็นตำราพูดไปอย่างนี้นะแต่ว่าที่ทำเห็นนี่ก็ไม่ได้เป๊ะตามนี้หรอกนะครับเพียงแต่มี มีเนื้อฟักข้าวมีน้ำใส่เข้าไปตามพอประมาณนะน้ำตาลทรายเข้าไปอีกนะไม่อยากจะให้มันหวานมากก็ใส่เข้าไปพอประมาณ นะแล้วก็บีบน้ำมะนาวเข้าไปอีก <laughs> ประมาณสองสามลูกนะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่ว่า เราทำมากหรือน้อยถ้าทำมากเราก็จะใส่ มะนาวนี่เข้าไปตามสัดส่วนที่พอเหมาะนะครับ นี่ใบเตยนี่เราพักเข้าไปให้มันมีกลิ่นหอมแล้วใบเตยยังมีสรรพคุณทางยาโบราณอีกด้วยนะครับนี่หลังจากที่เรามีส่วนประกอบเหล่านี้เสร็จแล้วก็เอาไปต้มให้มันสุกนะให้มันเดือดสุกพอสมควรแล้วก็ วางจากเตาออกมาให้มันเย็น เนี่ย <laughs> มันเย็น มันเย็นเสร็จแล้วนี่ท่านจะเห็นอย่างเนี้ยนะนี่พอมันเย็นพออุ่นๆนี่เอามาเทใส่แก้วนี่โอ้โหน้ำมันสีสวย สดงดงามน่ารับประทานมากทีเดียวนะครับพอน้ำมันเย็นเต็มที่แล้วเนี่ย มันมีปริมาณมากเราก็เอา ใส่ขวด เนี่ยอย่างที่เห็นในขวดตั้งอยู่นี่นะครับนะเราก็จะเอาไป ใส่ในตู้เย็นเอาไว้นะสามารถที่จะดื่มได้วันละหนึ่งแก้วนะครับ <laughs> รสชาติมันอร่อยอย่าบอกใครเชียวนะเนี่ยนี่แหละนี่เป็นขั้นตอนง่ายๆเกี่ยวกับการทำน้ำฟักข้าวนำมาฝากท่านกระทบท่านก็ ถ้าสนใจก็ลองไป ปลูกขยายพันธุ์แล้วก็ลองไปทำดูนะครับประโยชน์มันโอ้โหมากมายมหาศาลนะครับนะ อยากจะเรียนนิดหนึ่งนะว่าฟักข้าวนี่เวลามันขึ้น ที่ไหนแล้วเนี่ยโอ้โห มันเจริญเติบโตขยายไปอย่างรวดเร็วนะ ขยายอย่างรวดเร็วนะ บอกตามตรงว่าถ้ามันไปขึ้นอยู่กับต้นไม้ต้นไหนเนี่ยโอ้โห มันจะไปเป็น เป็นพระเจ้าควบคุมต้นไม้ต้นนั้นเลยแหละมันจะออกใบออก กิ่งก้านต่างๆมันเนี่ย คุมต้นไม้ต้นนั้นอย่างมิดชิดไปเลยอย่างท่านเห็นเนี่ยท่านเห็นเห็นไหมท่านเห็นเห็นเห็นไหมเนี่ยมันปกคลุมไปหมดเลย ต้นไม้ใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ ถ้ามันขึ้นไปแล้วเนี่ย มันจะไป คุมไปหมดเลย <laughs> มันเป็นคล้ายๆกับว่ามันเป็น ผ้าไปอะไรไปคุมต้นไม้หมดทั้งต้นเลยแหละ นี่จะเห็นว่าเวลามันเจริญเติบโตแล้วเนี่ยมันไปอย่างมหาศาลเลยนี่คือเรื่องของ ฟักข้าวนะครับแต่ประโยชน์ก็มีมากมายอย่างที่เรียนท่านที่เคารพนั่นแหละครับนี่คือสารสวนชวนคิดว่าในเรื่องของประโยชน์และสรรพคุณของฟักข้าวมาฝากท่านที่เคารพคิดว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ขอขอบพระคุณท่านที่ติดตามรับฟังรับชมในโอกาสนี้ขอบพระคุณครับ